สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อ้ำมีเมนูมานำเสนอทุกคนนะคะ ช่วงนี้นะคะยิ่งช่วงโควิดนะคะ กักตัวหาของอร่อยก็ยากยากนะคะ วันนี้จะมารีวิวร้านนี้ให้ดูกันนะคะ เป็นร้านนี่เลย นี่ หมูกรอบชาชูนะคะ จากร้านมาวะคิเช่นนะคะ หมูกรอบให้ดูเลย เนื้อแบบเต็มคำจริงๆนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้เลย อ้ำก็ลองกินไปแล้วนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน อ้ำลองกินไป 2-3 ชิ้นแล้วนะ คือมันอร่อยจริงๆอ่ะ เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังหลบก่อนข้างหลัง <laughs> ข้างหลังหลบก่อน อ่ะ วันนี้เราก็จะมาชิมให้ดูกันนะคะ ว่าอร่อยอย่างที่พูดหรือเปล่า เนื้อกรอบมากแล้วก็เต็มคำมากๆเลยนะคะ จัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อน จะได้ดูแบบยั่วๆทุกคนใช่ปะนี่นะคะดูน่ากินมากๆ จะจิ้มพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน นี่ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> อร่อยมากๆค่ะทุกคน ของดีบอกต่อช่วงโควิดนี้ ได้กินของอร่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางร้านเขามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเลย 248 บาทได้ของอร่อยไปกินแน่นอนนะคะทุกคน ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยดวงใจด้วยนะคะอร่อยมากๆ ขอกินอีก <laughs>